ยสเปคล่าสุด Samsung Galaxy F22 ใช้ชิป Helio G80 ให้จอ Super AMOLED 90Hz กล้องหลัง 4 ตัว แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยสเปคล่าสุด Samsung Galaxy F22 ใช้ชิป Helio G80 ให้จอ Super AMOLED 90Hz กล้องหลัง 4 ตัว แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดได้มีสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy F22 เผยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy F22 ตามรายงานระบุว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียดระดับ HD+ พร้อมค่า refresh rate ระดับ 90 Hz ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G80 ให้แรมขนาดสูงสุด6 กิก ส่วนรอมความจุสูงสุด 118 กิก ที่สามารถเพิ่มความจำเสริมภายนอกได้อีก1 TB เลยครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว ที่มีความละเอียด 48 ล้าน 8 ล้าน 2 ล้าน และ 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 15 วัตต์อีกด้วยครับ โดยคาดว่า Samsung Galaxy F22 จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ เพราะสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน Bluetooth HIG เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่จะเปิดตัวเมื่อไหร่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ